คนไทยเขารับขวัญยังไงเหรอคะคนไทยเขาเนี่ย
ไม่น่าจะมีนะ
ก็คือเป็นทองคำแท้ ส่วนขอให้เป็นทองดีกว่าเพราะว่า
อืม
มันเป็นประเพณีของไทย
อ
อื
ที่ให้กัน
ืม
ม
อ๋อประเพณีไทย
จะเจริญรุ่งเรือง
ต้องเป็นทองคำแท้เท่านั้นให้เด็ก
ครับ
คุณดาวก็มัดก็ไฟก็นี่ก็ใส่มือลูกนี่เลยก็ได้ใส่มือ
นั่ง ประดาประดาให้
ใส่ก่อน
ใส่ก่อนนะลูกนอนรับโอ้โห
เอานะประดาให้
ประดา
เขาไม่ให้ผูกเงินตายนะคนไทยก็ถือ
อืมโอ้
อ๋อคนไทยจะถือ
คนไทยจะถือ
แต่ว่าบ้านเราต้องปลูกตายเนาะ
เราผูกตาย
เพื่อให้อยู่
ผูกตายไม่ได้
แม่
สาธุก็ได้มาแล้ว
เพื่อให้อยู่
วันนี้ก็จะไปหา น้อง เอ๊ะ วันนี้ก็จะไปหา น้องเมษาทุกคน แต่ว่าเราจะซื้อนม ไปให้คุณแม่เขานะคะ หนูคิดว่านมอันนี้แหละ ที่จะบำรุงแม่ลูกอ่อนได้นะ หรือนมอันนี้ หรือนมอันนี้ดี เป็นกระป๋อง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน อันนี้ดี อันนี้ได้6กระป๋อง อันนี้6กระป๋อง136บาท อันนี้24ถ้าอันนี้ได้8กระป๋องได้103บาท เฮ้ย อันนี้ ถูก อันนี้น่าจะดีกว่าเนาะ มันมีอันนี้ด้วยสัญลักษณ์หรือไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ เอาอันนี้ลองไปดูก็ได้ คิดว่าอร่อย เพราะว่าเคยกินแล้วมันดูอร่อย แล้วก็ มันน่าจะนมตาหมี เห็นมันตาแบบเพื่อสุขภาพด้วยอะ สัญลักษณ์เพื่อสุขภาพด้วยก็เลย โอเค น่าจะบำรุงได้ ก็เลยจะเอานี้ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน เอา2แพ็ค เอ๊ะ แต่มันเป็นแพ็คแบบนี้ได้กี่อันอะ มันจะถูกกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวนะ อันนี้ได้กี่อันอะ เดี๋ยวก่อน ได้8กระป๋อง107บาท แต่อันนี้8กระป๋องได้103บาท โอเค นี่ถูกกว่า จะซื้ออะไรเราต้องคำนวณนะคะ ทุกวันนี้ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็ มีค่าค่ะ บาทหนึ่ง2บาท โอเค ไปจ่ายตังค์ กัน อันนี้กี่กรัมอ่ะ อันนี้เดี๋ยวดูก่อน ไหนนะ ปริมาณมันได้เท่าไหร่เนี่ย อ่ะไม่เป็นไร เอานี้แหละ
ต้องมัดแม่ด้วยใช่ไหม
ก็
ได้หมด
แม่นี่คือจะเป็นคนที่สูญเสียพลังเยอะกว่าลูก
ใช่
ต้องมัดด้วยใช่ไหม
ครับ เอา
ตอนนี้ก็มัดแขนน้องเมษาไปแหละแต่ลืมถ่ายคลิปไว้
น้องเมษาไปแล้วนี่ทุกคนน้องเมษาไปแล้ว
ใช่มาทีที่ขอได้เสียเด้ออ่ะ
น้องเมษา
เออ
มันจะ
งาม
อันนี้
ไปหมอกัน
แท้
คือ
ให้เขาคันมานอนแล้วก็หักผูกไปหลับจับแขนเอาแล้วมันจะขอให้สุขภาพแข็งแรง
เดี๋ยวจะผูกแม่เขากัน อ่ะ
ผูก
ต่อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
แม่ไว้ก่อน
ไปก็
เด้อเดี๋ยว
คิดค่าหาเงินก็ขอให้แต่พบแต่
กล่องมันอันนี้กัน
อย่างนี้
ความโชคดีความมั่งคั่งเนาะ คิดหรือว่า ปรารถนาสิ่งใดขอพบสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้ออยู่ดีมีแรงเด้อเสียเด้อ
Thank you หอมได้กินแตงอ่อนหอมหอม
สาธุ หอมขี้
อ่า อื
อ๋อนึกหอมขี้อาจารย์
ม
ให้ต้นเก็บไปให้
ต้องแต่ก่อนต้องถามบ่าวต้นกับบ่าวแจ๊บแล้วทำไมต้องมัดแขน
อ่ะใส่สองสายกันแล้ว
แน่นอนเลย
จะถามใช่ไหม
ต้องถาม
แม่นเออเขามีคนสงสัยว่าเป็นอย่างคือมัดแขน
ถ้าถามก็คือ ในจะบอกว่า
เดี๋ยวก่อนให้เขาถามก่อนดิ
ฮะ
ให้เขาถามก่อน
อ๋อให้ต้องถามใช่ไหม
ให้แต่ก่อนเขาถาม FC ฝากถาม
อ่า ว่าเป็นอย่างคือมัดแขน
เดี๋ยวให้คุณดานมัดก่อนไหมค่อยถาม
อืม
นะ
โอเค
คุณ
นี่ไง
ดาก็งงไหมคงไม่เคยมัดแน่
งงงงงง
อ่ะคนไทยงงแล้วก็
ตอนนี้ตั้งใจเดินทางมาทำอะไร
เข้าใจ
ก็จริงๆ
เอ้าก็อายบอกว่าสิมาผูกแขน
มันไม่ได้สำคัญอะไรหรอกนะแต่ว่าเป็นสิ่งที่
อ๋
ตอนนี้ก็เลยมา
เราปฏิบัติกันมาแค่นั้นเอง
อ
แมนก็เลยมา
ต้องมัดให้คุณแม่ด้วยใช่ไหม
จะถ่าตอนนี้จากโมงเลย
เอาให้คุณแม่เลย
ก็ได้
4 ทุ่มกว่าจะเข้า 5 ทุ่มละ
คุณดาอยากมัดแขนก็ได้จริงๆอยากมัดแขนก็ได้ไม่อยากมัดก็ได้นะ
แต่ตอนนี้คือคนไทยงงเลยเป็นอย่างคือมัดแขนอยู่
คุณดา
อืม
ประเทศนี้เราบ่มีเอ้ยไทยบ่มีเนาะ
มัด
ประเพณีที่ไทยกัน
ไม่เป็นไรก็
มันอยู่สี่ภาคถ้าภาคอีสานก็คือมี
มัดก็ลูกก็ได้นะ
อืม
สู่แขวนสู่ขวัญบาซี
บายสีสู่ขวัญ
อืมอืม
สู่ขวัญ
เดี๋ยว
แต่
นะ
ลูก
ภาคอีสานมีแต่ภาคอื่นอาจสิบ่มีแต่ภาคเหนือก็มีคือกันนะภาคเหนือกับภาคอีสานนี่แหละสองภาคนี่แหละมีโอเคคือว่า
เด็กขอให้
ห้องขวัญเนาะขวัญที่
มีโอ้
เป็นทองดีกว่าเพราะว่า มันเป็นประเพณีของไทย
อ
ที่ให้กันมา
ืม
อ๋อประเพณีไทย
จะเจริญรุ่งเรือง
นั่งดู
ต้องเป็นทองคำแท้เท่านั้นให้เด็ก
ครับ
นั่ง
คุณดาก็มัดก็ไฟก็พออันนี้ก็ให้
ประ ดาให้ลูก
ใส่มือลูกนี้เลยก็ได้ใส่มือ
ใส่ก่อน
ใส่ก่อนนะลูกนะรับโอ้โห
ประดาให้ลูก
ประดาให้ลูกนะ
เล็ก เล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะอะไร
ขอบคุณประดานะลูกนะต่อไปหนูต้องเก่งเหมือนประดานะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดี
เดี๋ยวโตจะไปตักน้ำให้ป้าดากิน
แล้วก็ เชื่อฟังพ่อแม่
ใช่ก็
เดี๋ยวโตจะตักน้ำให้ไปกราบไหว้ป้าดานะลูก
โอเคค่ะมัดเลย
กราบไหว้ประดา นี่นอกจากเราไปอยู่ในพื้นในประเทศของประดาเลยนะลูกนะเราอ่ะยังมีประดาเนี่ยมารักเรามาเมตตามาเอ็นดูเราหนูต้องเป็นเด็กดีนะลูกนะโตขึ้นมาเนี่ย
ไม่เงื่อนตายใช่ไหม เอาแบบนี้ดีกว่าเพราะคนไทยเขาไม่ผูกเงื่อนตาย
ได้ ได้คุณดา โอเค ว่าเก็บไปลูกเก็บไป
เก็บไว้ดูโอ
สาธุลูก
อันนี้ของคุณแม่นะคะ
ไม่ดีกว่า
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวยเงินทอง
<laughs> ด้วยไม่รู้จะอวยพรอะไร
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนั่นแหละก็หายจากแผลแล้วก็ไปทำงานก็มีแต่สิ่งดีๆเนาะ
เขาไม่ให้ผูกเงื่อนตายนะคนไทยก็ถือ
อ๋อคนไทยจะถือ
โอ้ คนไทยจะถือ
แต่ว่าเราต้องปลูกตายเนาะ
เราผูกตาย
เพื่อให้อยู่
ผูกตายไม่ได้
แม่
สาธุก็ได้ไหม
เพื่อให้อยู่ ไม่ให้ไปไหน
อ๋อ มันก็จะแตกต่างกันเนาะแตกต่างอันฮากาฮูเด้
ว่า หับขวัญได้เขาหับขวัญ
ฮากาฮู
เนาะว่าไงทีนี้จะถามอะไรเขา
อาถาม
ทำอะไรทำเลย
ทำไมต้องผูกแขนเขา
ถามว่าเป็นอย่างคือผูกแขน
ก็ต้องเป็นคำถามที่ FC เขาอยากจะถาม
ใช่
ก็ถ้าถามพี่แจ๊บนะ
พูดแล้วเก็บ
ก็คือ
หันหน้ามาแน่
มันเป็นประเพณีก็ว่าได้จะบอกว่าเป็นความเชื่อก็ถูกแต่ว่าไม่ใช่ว่าการปฏิบัตินี้จะถูกต้องแบบนี้ปฏิบัติแบบนี้เสมอมานะแต่ว่ามีความใกล้เคียงนั่นแหละเพียงแต่ว่าอันนี้เราบรรพบุรุษเราทำแบบนี้เวลาไปโรงพยาบาลใช่ไหมอย่างคุณแม่นี่ก็เสียเลือดเสียเนื้ออย่างน้องนี่ก็มาใหม่เหมือนรับขวัญน่ะเหมือนกับส่งพลังดีๆให้กับหลานอะไรเงี้ยถ้าจะแปลเป็นไทยนะแต่ถ้าเกิดว่าคนลาวก็อาจจะรับขวัญผูกแขนรับขวัญลูกหลานถ้าไปโรงพยาบาล เราก็จะแบบว่ามาอยู่บ้านแล้วจะสุขภาพจะดีจิตใจดีอะไรเงี้ยทำอะไรก็ดีมันเป็นหลักของความเชื่อ
อ๋อ
เนาะ
แล้วอันนี้แต่ถ้าคนไทยเขารับขวัญยังไงเหรอคะคนไทยเขาเนี่ย
ไม่น่าจะมีนะ
ก็คือเป็นทองคำแท้
อืม
ส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นทองคำแท้เพราะว่าทองคำแท้จะช่วยให้
อืม อืม
เสริมเป็นสิริมงคลแล้วก็เสริม วาสนา
อืม
เสริมส่งวาสนาของเด็กแล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
ให้พยานอันตรายพ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือ
ครับครับครับ
มันเป็นประเพณี
ทองก็ คือทองก็อย่างที่ว่าเนอะทองเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นวัตถุที่ว่ามงคลที่สุดก็คือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไม่ว่าจะโดนไฟเผาอะไรก็แล้วแต่นะ
ใช่
ทองก็ยังเป็นทอง
หยดลงน้ำก็ยังเป็นทอง เนาะจะโดนไฟโดนลมอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นความเชื่อที่ว่าคนไทยก็จะอาจจะเหมือนกับอิงความเป็นจริงด้วยเงี้ย
อ๋อ
คือว่าถ้าคนกรุงเทพนะเขาจะบ่มีมัดแขน
อืม
เขาจะมีแต่รับขวัญ
หลักควัน
ใช
รับขวัญก็คือ
่
บ่ว่าแต่ซื้อรถบ่บ่ว่าที่ดินบ่
อ๋อ
อืม
คือมอบให้เป็นรับขวัญ
ให้ของที่มีคุณค่าเนาะ
อ๋
บ้านเขา
แม่น
อ
อาจจะแบบนี้บ่ถ้าเขาแบบว่าเขาแกะสิ่งนี้มาอาจจะเพราะว่า บ่มีเงินกัน แล้วมันจะเอาความเสื่อนี้ดึงไม่ใส่กับอันนั้นก็แล้วแต่ที่เป็นพอจะเห็นได้
ก็สิแม่นนะก็สิแม่นนะคือว่าบ้านเฮาก็คือไก่ต้มแล้วก็ไข่ต้ม
แบบนั้นนะ นะ อ่า ไข่ต้ม
บางเทื่อไปสอนเด้บ้านเฮาขวัญน่ะ
แม่น
บ่แม่นสิมัดธรรมดาเด้
สอนเอาขวัญ
ไปสอนแล้ว
สอนขวัญได้เอาสวิงเอาหยังไปสอนเอา
แม่นแต่ถ้าอยู่โรงพยาบาลเนี่ยถ้าอยู่โรงพยาบาลเนี่ยแบบว่าเขาไปหลับสมมติเขาไปหลับโตเขาก็เอิญมาเนี่ยคือว่าเราอยู่เนี่ยไปหลับโตก็เอิญว่าลูกมาแล้ว
อืม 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 บางเทื่อก็ขวัญไปหันไปนี่เนาะอยู่บ้านเฮาเบิ่งหมอดูหมอเดาแล้วก็ไปสอนเอามา
อืม มันเป็นความเชื่อนะ
อืม
อ๋อ
เนาะมันบ่ได้แม่นว่า
อืมไปสอน
หลักทางการแพทย์วิทยาศาสตร์บ่แม่นนะเป็นความเชื่อที่ว่าถือนำกันแบบว่าเห็นแล้วสบายใจแค่นั้นเอง
แต่ว่ามันก็
นะ
บางครั้งมันก็ อาจจะมีตัวตนหั้นนะสมมุติว่าเราเจ็บป่วยเนาะถ้าว่าเราไปฮ้องขวัญมาหยังมามันก็หายดีคือกันปกติ
ก็หายเนาะ
มันก็คือความ
ก็หายปกติ
แม่เชื่อเออ
เชื่อ
ก็
เนี่ยแบบ
ก็บ่ให้เชื่อหลายเนาะเชื่อจัก20%ซะบ่เชื่อจัก80%
อืม นะ สำหรับเฮาบอกตรงๆว่าบางอย่างเฮาก็ยอมรับว่าเฮาเฮ็ดตามผู้เฒ่าเพื่อให้ผู้เฒ่าสบายใจ
อือฮึ
อย่างเช่นว่าเฮ้ยวันนี้ไปไม่ได้นะไปเดินทางไกลไม่ได้นะลูก อ่ะข้ามให้สักวันหนึ่งถ้าอีกวันหนึ่งบอกไม่ได้แล้วไปแล้วพ่อเนี่ยนะแบบนี้
ไม่สงสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ไทยเขาก็จะไม่ให้ผูกมัดเหมือนมัดตายใช่ไหมคะ
เงินตาย
ไม่อะก็ถือ
มันเป็นความ
อ๋อ
มันก็ถือเนาะถือเหมือนความเชื่อเหมือนกันแล้วคุณดาวว่าไหม
เนาะ
อุ้มหน่อยพ่ออุ้มหน่อยลูกมาทีนึง
โอ้
ทีนึง
อาบแล้วก็น้ำจะปลูกเล็กน้อย
ล้างมือหรือยัง
อุ้มก็แข็งอะไรเนี่ย
ต้องล้างมือก่อน
ล้างมือก่อน
อุ้มสบายเลยได้
ล้างมือก่อนเพื่อนล้างมือก่อน อุ้มลูกเดี๋ยวก่อน
เพราะว่าเห็นในคลิปเขาเจ้านะ เห็นในคลิปอ่ะเขาบอกว่า เวลาเด็กชมเด็กเขาบอกให้ชมว่าน่าชัง
น่า
น่าเกลียดน่าชังใช่
น่าชัง
แจ้มันโกนข้ามเนาะ
ถ้าเป็นคนเล่ากะ
น่าเกลียดน่าชัง
หมาน้อยเอิญได้เลยคนเล่าหมาน้อย
มันเออมาคำน้อยด้วย
หมาน้อย
อีลา
มาคำน้อย
แข็งอะไรนั่นอุ้มง่าย
เอาเวลาหน่อย
จริงๆอ่ะเป็นยังอ่ะ เด็กน้อยเขาจะอุ้มได้เลยเพราะยังจริงๆแล้วเขามีภูมิกว่าผู้ใหญ่อีกนะ เชื่อบ่เป็นยังเป็นโควิดเป็นยังเด็กน้อยเด็กน้อยจึงเป็นอันบ่ค่อยเป็น และเป็นยังคนรวยเขาจะจึงเลี้ยงลูกให้ลงดิน พอเขาสร้างภูมินั้นมันจะสร้างเด็กน้อยมันจะสร้างขึ้นมาแต่กับบ่ทันน้อยขนาดนี้นะต้องใหญ่ขึ้นสักหน่อยอันนี้คือมันยังน้อยแห้ง
แบบ เลี้ยงลูกในแบบ ขวดแก้วเกินไปมันก็บ่ดี
ใครได้หินเกินไปมันก็บ่ดีเลย
มันบอบบาง
อันนี้อายแบบในอนาคตอายมีแผนแบบอันนี้สิให้เรียนในไทยบ่หรือในอะไร
โอ้
โอ้แน่นอนแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวผลักดันลูกให้เรียนอยู่ไทยให้ได้
นี่แหละทำไมคนลาวถึงยังให้ลูกเรียนที่เมืองไทย
อย่างน้อยๆก็ให้เขาม.3 อ่ะม.3เขาช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเขาก็ คอยเมื่ออยู่บ้านอย่างเงี้ยกลับไปกลับมาดูแลเขาจริงๆนะ ให้เขาแบบว่าทำงานพาทางไปเรียนไปนำจริงๆนะ
ถ้าม.3ก็คือมต้นแล้วเนาะ
แม่
มต้นแล้ว แล้วเลี้ยงลูกอยู่บ้านเฮาเนาะเด็กน้อยๆจะสินะคะเจ้าก็สิป้อนเขาเลย
แม่ป้อนเขาแต่ว่ามันก็แล้วแต่บางบ้านก็คือว่าเขาถึงโรงพยาบาลกับพยาบาลเพิ่นบ่ให้กินเขาเด็กน้อย
อีกอย่างนึงนี่นะเพื่อนถ้าย้อนมาอยู่เฮานะน้องสังเกตไอ้ที่ พากเตี้ยย้อนยัง คือโภชนาการไม่ถูกต้อง
จริงอีหลี คนลาวนี่เตี้ยเตี้ย
ใช่ไหมว่าแบบมันสละร่างกายนี่ได้เลยเกิดใหม่ใหญ่สำเก่าเลยไอ้เปลี่ยนแหละเตี้ยโพด
อันนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกัน
ขอกินนมตั้งแต่เด็กๆได้ไหม
คือเด็กน้อยชั่วมือนี่กันเด็กน้อยชั่วมือนี่คือสูงอะ
สูง
เด็กน้อยชั่วมือน้ำก็บ่ได้ตักข้าวก็บ่ได้ตำ
บ้านเฮาก็หลายคนสูงเลยตะกี้รุ่นเฮานี่ใช่สูงก็ล็อกปอกแป๊กสูงสูงกับกรรมพันธุ์เล็กๆน้อยๆขนาดสูงก็มีพวกน้องแม่
คือว่าเขาก็บ่ได้กินข้าวซีรีแลกมันยังเนาะคือกินข้าวมกอะ
แม่น
แม่หยับเอาไปมกใส่ใบตอง
มีขี้ไอ้นะบ่จักอีก
บ่ฮู้จัก แต่ว่าแม่มกให้น้องนะอ้ายนี่ไปลักกินจกทั้งก้นพู
อืม
ก้นข้าวมกฮะมันหวานได้มันหวานมันหอมได้ข้าวตัวเพิ่นยำเพิ่นมก
หอมเลย
เพิ่นมกใส่ใบเป่าหอม
หวาน
อืม
มาลูกเนาะ
เขาซิลงซิแรกบ่มีแล้ว ขนมฮอนนี่ยังแบ่งกันสี่คนน่ะก้อนหนึ่งอ่ะ
ตั้งแต่พอแจ๊บเฒ่ามาบ่เห็นไผ
Thank you มาเกรงใจ
รับเก่งกว่าในลูกเอ้ย
กลับมาเด้ออายเด้อ
โอเคทุกคนเนาะไอ้สิลงไปส่งไป
ไปส่งไปเลยนะ
ไปแล้วเด้อ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ให้คุณดาถ่ายรูปมา
พอได้นะ
ไวเด้อล่ะเด้อ เอ้ย ตาซังกระดอด
เดี๋ยวผมไปทาแป้งก่อนดีกว่า
ใหญ่ไวๆเด้ออยู่บ้านเฮาเนาะเขาเจ้าบ่ให้เขย่านี่สิขอเงินเป็นค่ะเด้ แม่นบ่อยู่บ้านเฮาอะแต่อยู่ไทยบ่ฮู้ว่ามีคือกันบ่
ต้องนั่งมันยืน ยืน
อุ้ยเนาะ
ตอนนี้ก็คือกำลังกลับทุกคนแต่ว่าโอ้ยมีคนขับรถส่วนตัวเด้
ให้คนละส่วนตัวให้จังหวะนี้
เออนี่ไอโบ เข้าใจไอโบหลายๆเนาะที่
ไปส่งไปส่ง
ไปส่งเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วจ้า5 ทุ่มแล้วเนาะเพิ่นก็เลยไปส่ง ประมาณ20 นาที
น้องเขาอุตส่าห์นั่งรอเราต้องไปส่ง
แน่น้องสายนั่งรอคือส่ง
อืม
<laughs> โอ้ยเข้าใจละลายเนาะ
อืม
เพิ่นก็นอนดึกอีกแล้วมื้อนี้ ไอโบเป็นจั่งใดม่วนบ่ไปเล่นสงกรานต์
อืม โอ้โหคือม่วนม่วนแบบ สุดๆเลย
โอ้ย
สุดใจเลย
น้องน่ะเสียดายแฮงอายอุตส่าห์ซื้อเตรียมชุดไว้แล้วว่าสิไปสิไปสิไปพอมื้อสิไปเท่านั้นแหละ
เป็นไง
ประจำเดือนมาจ้า
อืม
ก็เลยแบบโอ้ยเสียดายแฮงเสียดายแฮงเพราะว่าสิไปก็บ่ได้เนาะเดี๋ยวมันก็เปียกอีกอีหยังอีกหั้นนะ
เสียดาย อืม
เลยแบบบ่ไปดีกว่าเสียดายแฮงคักๆเลยอุตส่าห์สั่งชุดมาแล้วทุกคนน่ะสิได้เห็นแบบชุดเล่นสงกรานต์อย่างเต็มตัวหั้นนะเอาไปใส่ปีหน้าเนาะรอเบิ่งปีหน้าค่ะพี่ๆ
โอ้โห
รอเบิ่งปีหน้า
ปีหน้าเลยบ่
เอ้าสิไปเล่นอยู่ไสล่ะสัปดาห์นี้มันเบิดสงกรานต์แหละ บ่มีแล้วเนาะ ก็ต้องรอปีหน้าเลย เอาละเด้อจ้าพี่ๆทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะมื้อนี้ก็คือมาผูกแขนสาวเมษาน้องเมษานั่นเองมีไอโบนำอีหยังนำมีไอแจ๊บ
นัดกันมา
แม่นนัดกันมาทุกคน ตอนแรกอะอันก็ได้ถามไอโบเนาะว่าเอ้ยไอโบอันมื้อนี้สิไปไสเพิ่นว่าสิมาผูกแขนนี่แหละก็เลยมาเนาะก็เลยมานำไปแล้วเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของหนูในเด้อแล้วก็ฝากไปติดตามเพจ TikTok แตงอ่อนสาวลาวแล้วก็สนับสนุนหนูด้วยการไม่กดคำโฆษณานะคะแล้วก็แต่ว่าทุกคนน่าจะฮู้อีกแล้วเนาะช่อง บาวโบ
บ่าวโบโซลาร์เซลล์
โซลาเซลนั่นเองทุกคนอาจจะฮู้แหละแต่ว่าไปติดตามเพิ่นก็ได้เด้อบางเทื่ออาจจะมีคนสองคนบ่ฮู้ก็ได้เนาะ
อืม
ไปเลยเด้อมื้อนี้ค่ะขอบใจไอ้โบหลายๆเด้อครับที่มาส่งขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย เดี๋ยววันที่ 1หนูก็จะย้ายหอแล้ว
เออไม่ว่ากัน